สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารวันนี้วันที่ สิบห้า แล้วนะคะ กรกฎาคมเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แม่วันนี้วันว่าจะมาคุยในเรื่องการที่เขาเสนอร่างกฎหมายใหม่ ที่จะช่วยในการ ป้องกันไม่ให้ระบบประกันสังคมหรือสำนักงานประกันสังคมของสหรัฐอเมริกานะคะล้มละลาย แต่ว่าเห็นอันนี้ก่อนเลยมาพูดในเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปนะคะ ทุกคนวันกับคูเปอร์ก็ <laughs> มาอีกแล้วค่ะ มาดูในเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ มีการประกาศเปลี่ยนแปลงสิทธิประโยชน์สำคัญสำหรับผู้อพยพหลายล้านคนนะคะ รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ มีการประกาศข้อจำกัดใหม่ที่ครอบคลุมเกี่ยวกับการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ของรัฐบาลกลางสำหรับผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารนะคะ ภายใต้คำสั่งดังกล่าวหน่วยงานรัฐบาลกลางหลายแห่งจะเพิ่มความเข้มงวดในข้อกำหนดคุณสมบัติสำหรับโครงการต่างๆที่ได้รับทุนสนับสนุนจากภาครัฐทำเนียบขาวระบุว่ามาตรการนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อปกป้องสิทธิประโยชน์ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากผู้เสียภาษีสำหรับพลเมืองอเมริกันและผู้มีถิ่นที่อยู่ กฎหมายควบคู่ไปกับสอดคล้องกับนโยบายการเข้าเมืองที่เข้มงวดของทรัมป์นะคะ ภายใต้กฎหมายของสหรัฐอเมริกาผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารถูกห้ามไม่ให้รับสิทธิหรือสวัสดิการสาธารณะของรัฐบาลกลางส่วนใหญ่อยู่แล้วนะคะ รวมถึงโครงการต่างๆ อย่างเช่นโครงการช่วยเหลือ โภชนาการเสริมโครงการรายได้เสริมเพื่อความมั่นคง แล้วก็โครงการ Medicare ยกเว้นการดูแลฉุกเฉิน อย่างไรก็ตามพวกเขาสามารถเข้าถึงการศึกษาของรัฐในระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย และบริการฉุกเฉินบางประเภทได้ ในบางกรณีนะคะ ครอบครัวที่มีสถานะต่างกันและมีบุตรที่เกิดในสหรัฐอเมริกาอาจได้รับสวัสดิการ ทางอ้อมนะคะ <coughs> กระทรวงสาธารณสุขและก็บริการมนุษย์หรือ เอช เอช เอส นะคะ The Department of Health and Human Service นะคะ ประกาศเมื่อวันพฤหัสบดีนะคะว่าฝ่ายบริหารจะห้ามผู้อพยพที่อยู่ในประเทศอย่างผิดกฎหมาย ไม่ให้ลงทะเบียนใน Head Start นะคะ ซึ่งเป็นโครงการก่อนวัยเรียนที่ได้รับทุนจากรัฐบาลกลางนะคะโดยทั่วไปแล้วนะคะ ผู้ที่พำนักในประเทศอย่างผิดกฎหมาย จะไม่มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการสาธารณะส่วนใหญ่ของรัฐบาลกลาง อย่างเช่นคูปองอาหารหรือความช่วยเหลือทางการเงินสำหรับค่าเล่าเรียน อย่างไรก็ตามเป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วที่พวกเขาสามารถใช้บริการโครงการต่างๆในชุมชนได้ อย่างเช่น Head Start แล้วก็ศูนย์สุขภาพชุมชนนะคะ เอช เอช เอส นะคะระบุว่าขณะนี้จะจัดประเภทโครงการเหล่านี้ให้เป็นสวัสดิการสาธารณะของรัฐบาลกลาง ซึ่งจะทำให้ผู้อพยพในประเทศไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการอย่างผิดกฎหมาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ โรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ กล่าวว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในวงกว้างเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของ พลเมืองอเมริกัน ในขณะเดียวกันกระทรวงศึกษาธิการกำลังจะยุติการให้ค่าเล่าเรียนฟรีแก่นักศึกษาไร้เอกสารที่ลงทะเบียนในหลักสูตรอาชีวศึกษาแล้วก็เทคนิคระดับหลังมัธยมศึกษากระทรวงเกษตรยังเตรียมจำกัดการเข้าถึงโครงการช่วยเหลือด้านอาหารที่ได้รับ ทุนสนับสนุนจากรัฐบาลกลางและกระทรวงแรงงานมีแผนที่จะปิดกั้นไม่ให้ผู้อพยพไร้เอกสารหรือไม่มีเอกสารนะคะได้รับเงินช่วยเหลือแล้วก็ทรัพยากรเพื่อการพัฒนาแรงงานของรัฐบาลกลาง ทำเนียบขาวกล่าวว่ามาตรการรวมนี้นะคะจะช่วยรักษาสิทธิประโยชน์ให้แก่พลเมืองอเมริกันไว้ได้ประมาณ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฝ่ายบริหารโต้แย้งว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นไปตามคำมั่นสัญญาที่จะให้ความสำคัญกับผู้เสียภาษีชาวอเมริกันและยับยั้งการอพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายโดยขจัดสิ่งที่ฝ่ายบริหารอธิบายว่าเป็นแรงจูงใจให้ผู้อพยพที่ไม่ได้รับอนุญาตอยู่ในประเทศต่อไปเมื่อต้นปีนี้นะคะทรัมป์ได้ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารเพื่อสั่งให้หน่วยงานของรัฐบาลกลางระบุและก็ยุติสิ่งที่รัฐบาลเรียกว่าการอุดหนุนพรมแดนเปิดหรือ Subsidization of Open Borders คำสั่งใหม่ของทรัมป์ที่ห้ามไม่ให้ผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารเข้าถึงสวัสดิการสาธารณะของรัฐบาลกลางแทบทุกประเภทเป็นการตอกย้ำข้อความอันชัดเจนและก็น่าหวาดกลัวของทรัมป์นะคะที่ว่าเขาเนี่ย ไม่ชอบหรือเกลียดชังผู้อพยพแล้วก็ต้องการจำกัดพวกเขาออกจากประเทศอันนี้เบนเน็ต กริสแมนเป็นคน กล่าวนะคะเบนเน็ต กริสแมนก็มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าสิทธิประโยชน์ของรัฐบาลกลางส่วนใหญ่ถูกปฏิเสธให้กับผู้ไม่มีเอกสารอยู่แล้วเช่นเดียวกับผู้ไม่มีสัญชาติที่ถูกกฎหมายจำนวนมากอย่างไรก็ตามยังมีโครงการของรัฐบาลบางโครงการที่ยังไม่ชัดเจนว่าอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับใหม่หรือไม่และมีแนวโน้มว่าจะมีความท้าทายทางกฎหมายมากมายต่อกฎหมายฉบับใหม่และการบังคับใช้นะคะประการแรกทรัมป์กำลังขยายความหมายของคำว่าสวัสดิการสาธารณะให้กว้างไกลเกินกว่าที่ตีความกันมาหลายทศวรรษตัวอย่างเช่นสวัสดิการสาธารณะที่รวมถึงการเข้าถึงโครงการบำบัดผู้ติดสารเสพติดคลินิกสุขภาพจิตศูนย์สุขภาพจิตการสนับสนุนคนไร้บ้านและโครงการเพื่อการศึกษาสำหรับเด็กเช่นสวัสดิการ Head Start สำหรับผู้ไม่มีเอกสารและบุตรหลาน แต่ไม่เคยถูกมองว่าเป็นสวัสดิการสาธารณะ ก็มีอีกคนนะคะพูดถึงในเรื่องนี้นะคะ ก็บอกว่าผู้อพยพใช้บริการ Medicare แล้วก็ Medicaid และสวัสดิการสุขภาพอื่นๆ ที่รัฐบาลจัดหาให้น้อยกว่าชาวอเมริกันโดยกำเนิดอยู่แล้ว แล้วก็มี โรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวในการแถลง การเมื่อวันพฤหัสบดีว่าเป็นเวลานานเกินไปแล้วที่รัฐบาลได้ ยักย้ายเงินภาษีของประชาชนชาวอเมริกันที่ทำงานหนักเพื่อจูงใจให้มีการอพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ลินดาแม็กมาฮอนนะคะก็มีการกล่าวในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเขาบอกว่าโครงการศึกษาระดับหลังมัธยมศึกษาที่ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลกลางควรเป็นประโยชน์ต่อพลเมืองอเมริกันไม่ใช่ต่อคนต่างด้าวที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้เสียภาษีชาวอเมริกันที่ทำงานหนักจะไม่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายสำหรับคนต่างด้าวที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายเพื่อเข้าร่วมโครงการหรือกิจกรรมด้านการศึกษาด้านอาชีพเทคนิคหรือการศึกษาสำหรับผู้ใหญ่ของเราอีกต่อไป กระทรวงจะรับรองว่าเงินภาษีของผู้เสียภาษีจะถูกสงวนไว้สำหรับพลเมืองและบุคคลที่เข้ามาในประเทศของเราด้วยวิธีการทางกฎหมายแล้วก็มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์คุณสมบัติของรัฐบาลกลางนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรบรูค เอล โรลินนะคะมีการแถลงการว่าประกาศฉบับนี้ชี้ให้เห็นเจตนาอย่างชัดเจนนะคะว่าคนต่างด้าวที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายไม่ควรได้รับเงินจากรัฐบาลความพยายามนี้เป็นหนึ่งในความพยายามมากมายของกระทรวงเกษตรที่จะขจัดความสิ้นเปลืองการฉ้อโกงและการละเมิดโครงการและนโยบายของกระทรวงเกษตรของสหรัฐนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ ในเรื่องของการที่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงสิทธิประโยชน์ของผู้อพยพนะคะที่ไม่มีเอกสารก็ หลายๆอย่างนะคะก็รู้สึกว่าเขาเข้มงวดนะคะทุกอย่างเลยเพื่อจะ อาจจะเป็นมัน เราก็ไม่รู้นะคะทุกคนเอาง่ายๆว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะอะไรประมาณไหนนะคะแต่ว่าเขาก็พยายามจะกำจัดในส่วนที่มันไม่ถูกต้องนะคะคนที่ไม่มีเอกสารอาจจะต้อง อ มีการให้บริการอย่างอื่นด้วยอะไรประมาณนี้นะคะคลิปนี้วันก็มาเท่านี้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ